จังสิละคนมันสวยเนาะสวยบ่ได้ เสียเงินก่อนเว้ยเดี๋ยวพี่นางสิเห็น
โอ้ย ก็เป็นตาแซ่บแท้ เฒ่า
อีหยังอีกล่ะ
ยายแมวแล้วโพสต์ขายบักลิ้นจี่แหม
อุ้ยเห็นหยังก็สิกินเบิดเนาะ
เอ้ามันเป็นตาแซ่บแหมเฒ่าคือสิหวานหน่วยใหญ่ดีแหม
เจ้าอย่าบอกว่าสิมาใส่ข่อย no no
โน่จังได๋เฒ่า
นอน no
ไปซื้อให้ข่อยแหน่
no
บ้านยายแมวสิบกิโลเองเฒ่า
บ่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  สินอน
โอ้ยไปซื้อให้เมียกินแหน
บ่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 
่
พูดเอิ้นหาอีอ้อยพูด
โอ้ยอ้อยเอ้ย อ้อย
โอ้ยอีหยังเนาะค่ะ
ว้าดคือมาแต่งตัวงามทำไมสิไปใช้โอ้ย
ว่าสิออกไปเลาะจักหน่อย
แต่งตัวบักงามแต่ว่าเกาเหามึงเนาะ
เออข่อยติดเหานำเด็กน้อยประจักหรือข่อยมีล่ะข่อยเอาไปติดเด็กน้อยบุ
โอ้ ย กูว่ามึงได้ไปตีเด็กหน่อย
เออคืออยู่ดอก
ให้เอ่ยใส่ดิ
ฮะ
เอ่ยใส่แน่
อันหยังว่างามนี่สิใช่บ่
เออก็อ้อยคนงามคนงามก็ต้องออกไปโซ่ความสวยตอนนั้นจะมาแต่งตัวงามอยู่ในบ้านไผจิไปเห็น
ไอ้พูด ไอ้พูดนี่แหละไปมึงแต่งตัวงามแล้วไป
เออคนงามมันก็
ไปไป
นั่นดิเฮ็ดหยังสัตว์
โอ้ยมันขี้ลายให้มันออกจากบ้านพะนั่ง
อู้
ทาแป้ง
เออ คนงามก็ต้องออกไปโชว์ให้ความผู้ชายชมความงามในตัว
เอ้า
มึง
คันเว้าขนาดนั้นแล้วก็ว่ามาเถอะสิใส่หยังก็ว่ามาเถอะ
เออมึงจะให้มันเหี่ยวตายอยู่นี่บอกความงามมึงน่ะ
เขาก็ว่าสั่นละเอามาเช็คก่อน
ไปซื้อบักลิ้นจีให้เอ้ยเด้
บักลิ้นจี
เออเอออยากกินลิ้นจีขันกูสิใส่มึงไปร้านเจแม่ก็คือจังสิไกลโพด แถวนี้แหล้วนะไปมึงเห็นมึงไหนมึงก็ซื้อมาให้กูบักลิ้นจีกูอยาก
บักลิ้นจีเนาะ
แมน
อุ้ยภาษาบักลิ้นจี
เออไปซื้อมาให้เอ้ยกินแน่นะ
เดี๋ยวข่อยซื้อมาให้เออเออเออ
สวยคนงาม
นั่นตัวผู้ใส่ง่าย
โอ้ ยอุ้ย ให้ซื่อๆแล้วว่าสั่น เงินก็เหลือ อุ้ยแต่บักลิ้นจีฟรีอีกต่างหากจังสิละคนมันสวยเนาะสวยบ่ได้ เสียเงินก่อนเว้ยเดี๋ยวพี่นางสิเห็น ไป เอาลิ้นจีไป
คือไปโดนเฒ่าอีอ้อยนะแม่คนว่าคนใส่คนผิดอีกแล้วบ่
โอ้ยมาอีกมันตัว
โอ้ยคือไปโดน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้ว มาแล้ว
ได้มาแล้วจ้ะลิ้นจี
ใช้ละลิ้นจีเอ้ยนะ
ลิ้นจีจ้ะ
ลิ้นจีอีหยังมันว่ามันบักลิ้นจีเลยนี่นางบักแง้วได้ดิ
ลิ้นจี
เสลิ้นจีใส่บักแง้วลิ้นจีมันกะชิ้นน้อยใหญ่ๆกว่านี้ตัวน้อ มึงโมแต่บักแง้วมูแต่ลิ้นจีแต่เบิ่นี่
เอา แต่เขาว่าลิ้นจีได้นี่
ลิ้นจีอยู่ไส
คอยถามแม่ค้าแล้วลิ้นจีปลาเพิ่นวางจี้
โอ้ยกูให้มึงซื้อลิ้นจีบาทนางนางนางนี่นี่นี่มึงหูจักว่าบักลิ้นจีนี่หน่วยใหญ่ๆนี่มึงหูจักพอโอ้
เออ
ย
หน่วยมันก็ใหญ่ปานนี้ตัวนี้กินซะตัวนี้ก็กินได้กับพี่นาง
โอ้
ลิ้นจีปลา
ยมึงซื้อมาจากบาทนี่
อันทำเงินเจ้าให้นั่นละ
ปาดติโท สองพวงดำๆนี่สี่สิบบาท
เออ
มันราคาแพงมั้ง แต่ว่ามันสมเพราะลิ้นจี่ยังอีกสมว่าแท้
โอ้ยมันบอกโอ้ยกูสิว่าจากไหนกับมึงดีอ่อย
ลิ้นจี่กระดูก ลิ้นจี่ปลา
มึงเอาไปส่งเขาเงินมาส่งมาคืนกูไป
โอ้ซื้อแล้วซื้อเลยเขาว่า บ่ได้ กินเถอะ อันนี้ก็กินลิ้นจี่ปลาคือกันลิ้นจี่กระดูก เอ้ากินซะ
โอ้
คอยบ่เกี่ยวดอกเนาะคอยซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อเลยเขามาแต่ขอยสิว่าจังไดคือกัน
ยไปเถอะ ไปเถอะคอยไม่เลย
ยากไปอีก
ค่อยบอกแล้วว่าให้เจ้าไปซื้อให้เจ้าไปซื้อ
ยากไปคือเก่า
โอ้